เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
อาหารทดแทนนะครับ For the next menu and for you who really health conscious, okay, the squid may be too high calorie for you, we don't want to eat, and the milk also contains some fat, may be dangerous for you. Now we go for tofu stir fry in curry. We prepare a little bit water. เราก็ละลายอาหารทดแทนกับน้ำเปล่าเตรียมไว้ก่อน สัก6ช้อนนะคุณผู้ชม ปิดฝาซะ In this bowl ในถ้วยนี้ เราก็ใส่ไข่ไก่ dilute egg, curry powder and water. Okay, now we add oil. I use a little bit Nutribun. ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ ตามด้วยกระเทียม garlic. Okay, we fry until the garlic is become a very soft smell. The bean curd is here. I steam already. เต้าหู้ก็จัดการนึ่งซะ ส่วนผสมของไข่ใส่ลงไปกับผงกะหรี่ เสร็จแล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่ The curry powder, water and egg mixture, and this one is onion, chili พริกชี้ฟ้า ใส่ลงไปผัดซะเลยนะคุณผู้ชม ปรุงรสสักนิดหนึ่ง Mushroom vegetarian sauce ซอสเห็ดหอมก็ใส่นิดหนึ่ง ให้มีรสชาติเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วก็จัดการผัดให้เข้ากัน Sesame oil to make it more flavor. เห็นไหมนี่หน้าตาก็ใกล้เคียงกันแล้วนะคุณผู้ชม สุดยอดจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวลาไฟออกมาสักหน่อย ละลายส่วนผสมของอาหารทดแทนกับน้ำซะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เอาละย้ายกระทะกลับมา ปิดไฟเลยนะคุณผู้ชม เทลงไป นมก็ไม่ต้องใช้ละงานนี้ปลอดภัย ขึ้นช่าย ก็ใส่ลงไปซะเลย ต้นหอมก็ใส่ลงไปซะ And the last, you just only mix together. Now we turn off the fire already. เสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณผู้ชม ง่ายใช่ไหมหน้าตาก็เหมือนกันเลยนะ จะบอกให้เห็นไหมเนี่ย ข้นเป็นครีมเหมือนกันเลย เสร็จแล้วก็ตักราดบน steam tofu เต้าหู้นึ่ง Chili oil just one spoon ไม่คิดอะไรมาก ก็น้ำมันสักนิดนึง เป็นน้ำมันพริกเผา เอานะพอละแค่นี้ ตายตายแล้ว โลกนี้ก็มีความสุขนะคุณผู้ชมนะ Now the world is smile for you. No problem if you are still problem about diabetes, but for this menu you can enjoy. รับประทานได้ครับ คนเป็นเบาหวาน
ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว สาวสาวๆจ๋าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขามา
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com